สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องวิถีบ้านเรานะคะ วันนี้แม่โยก็จะพาท่านผู้ชมมาทำปลาร้าทรงเครื่องนะคะ อันดับแรกปอก็จะพาท่านผู้ชมมาหาหน่อไม้ก่อนนะคะ ไปดูกันค่ะ
ยุงก็เยอะหน่อยนะคะ หน่อไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเนี่ย อ่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะหน่อแรกค่ะ น่ากินค่ะ สามหน่อแล้วนะคะ หน่อนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ใหญ่สวยเลยค่ะ อ่อนๆ ยังไม่ค่อยขึ้นเยอะนะคะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกใหม่ๆค่ะ ยังตกไม่เยอะค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ค่ะก็ได้หลายหน่ออยู่นะคะ อ่อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหน่อไม้หวานต่อนะคะ จะเป็นหน่อเล็กๆนะคะ หน่อไม่ใหญ่ ค่ะ อันนี้เป็นก้อนหน่อไม้หวานนะคะ หน่อไม่ใหญ่ค่ะ หน่อเล็กๆ หน่อเขาก็จะประมาณนี้เองค่ะ แต่กินอร่อยค่ะ ถ้าหน่อใหญ่กว่านี้ก็พอมีอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าอย่างหน้าฝนเยอะๆเนี่ย ฝนตกเยอะๆ มันก็จะเยอะ แต่นี้ยังไม่ค่อยตกดีค่ะ แต่ก็ พอขึ้นอยู่ นี่นะคะ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยค่ะ นี่นะคะ เจออีก2หน่อแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าฝนตก เยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกน้ำมันเยอะ มันก็จะออกดีกว่านี้ค่ะ น้ำฝน นะคะ นะคะ เจออีกหน่อแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้หน่อใหญ่อยู่นะคะ นอกนั้นหน่อยังเล็กๆอยู่นะคะ ก็เอาไว้ก่อนค่ะ ค่ะท่านผู้ชมปอก็เอาหน่อไม้ไปเท่านี้พอนะคะ ไม่เอาไปเยอะค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะทำเมนูไหนอีก เดี๋ยวเราค่อยมาหาไปเพิ่มนะคะ มันจะได้สดๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแม่โยจะทำอะไรให้กินค่ะ
ค่ะหลังจากที่ปอไปหาหน่อไม้มานะคะ ปอก็จะมาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอามาต้มนะคะ ต้มก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ กว่าเขาจะหวานค่ะ หน่อไม้ที่แช่น้ำไว้ก็เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวปอจะมาปอกใส่จานค่ะ หน่อไม้ก็ปอกใส่จานแล้วนะคะ อ่อนๆเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่ต้มหน่อไม้และปอกหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำปลาร้าทรงเครื่องต่อนะคะ วัตถุดิบก็จะประกอบด้วยหอมกระเทียม ตะไคร้ กระชาย แล้วก็พริกสดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หั่นฝอย ค่ะ เดี๋ยวไปดูแม่โยทำกันนะคะ ค่ะ แม่ก็จะนำกะทิมาเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้ขึ้นมันนะคะ อันนี้เป็นสูตรของที่บ้านนะคะ แต่ไม่รู้ที่อื่นทำกันแบบไหนนะคะ เป็นสูตรไหนอร่อยก็แนะนำก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เข้มข้นหอมน่ากินนะคะ ค่ะน้ำปลาร้าทรงเครื่องก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกินกับหน่อไม้ ค่ะก็จะบีบมะนาวลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปอและแม่ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ